สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Morning Moon Village นะผม เป็นเกมของ บิทคับ เนาะที่เขาให้เปิด ทดสอบ Closed Beta ในวันนี้นะผม นี่เราก็ได้ whitelist มาแล้วจะมาลองเล่นดูเมื่อกี้ผมมาลองสร้างตัวละครแล้วทีนี้งง เดี๋ยวเราต้องมาเริ่มกันใหม่นะผมลืมอัดคลิปเมื่อสักครู่ เข้ามาที่แรกเขาจะให้เรา สร้างตัวละครนะผมแล้วก็ ตั้งตัว ผมของเราเนาะ เลือกทรงผมได้เลือกตาเลือกอะไรได้นะผมเลือกชุดได้ ทีนี้เราก็ จะเข้ามา เริ่มเล่นกันเขาจะมี energy นะผม energy ผมว่าจะหมดแล้ว ทีเนี้ยผมยังหาตัว เพื่อที่จะไปแลกเอาหินกับ ที่เราหินกับเนี่ยพวกไม้อะไรเนี่ยไปแลกเป็นเมล็ดนะ เขาบอกอยู่ทางขวาล่างเรายังหาไม่เจอเลยนะทุกคน ตัวนี้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ลองดูสิ อันนี้อาหาร อันนี้คืออะไร เรามาดูกัน แล้วเงินไม่มีให้เรามาเลยนะ ไปทางอื่น ตันแล้วทุกคนไปไม่ได้แล้วเราต้องหาทางใหม่ อ๋อนี่นะมั้งเนี่ย ตัวนี้แน่เลยนี่ ใช่แล้วนี่เอาไม้มาแลกครับผมทุกคน Confirm นี่ เจอ NPC ตัวอะไรอันเซลแจ็คอะอ่านถูกปะเนี่ย มั่วเหลือเกิน นี่ครับรอโหลดสักครู่นะผม ใช้เวลานิดนึง ได้แล้วนะผมดูกระเป๋าก่อน อ๋อนี่มาแล้วเมล็ดซีดเรามีต้นไม้อยู่ หินมีหินเอาหินไปแลก หินเราแลกได้2 เม็ดนะ รอแป๊ นี่ tomato seed คืออะไรวะ นานจังอะ มาแล้วครับผม ก็ได้มาอีก2อันได้เม็ดข้าวโพดมานะผม เหลืออะไรเนี่ย โอ้ไม้2เราจะปลูกได้ไหมครับทุกคน แล้วการปลูกเราจะปลูกยังไง ปัญหาเนี่ยนะ ปลูกหน้าบ้านเราแค่เนี้ยที่ตรงเนี้ยนะ รอโหลดสักครู่นะผม เบิร์นคืออะไรในการเบิร์น อ๋อการปลูกครับผม นี่ไงเชาะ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 ก็ได้อยู่นะทุกคน ทำได้ดีอยู่นะผมสำหรับเกม อ๋อใช้เวลานิดนึงครับผม ขุดนี่เป็นไงอย่างแจม โห เราต้องกดแพนนะ move plant เอาเมล็ดลง เลย19อะไรรีเทิร์น มั่วปะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ขุดแล้วไงเราต้องหว่านเมล็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ งงครับเริ่มงง เป็น เม็ดแตงอะไรนะมะเขือเทศอ่ะนี่ เขาไปเอาเม็ดไหนมาจากไหนกันเนี่ยเยอะแยะ เบิร์นใหม่เบิร์นใหม่ ก็เราเหลือ อันนี้อีกอันนะครับข้าวโพดด้วยเนาะ24% นะ 8% เราจะต้องรดน้ำไหมเนี่ย เว้น เดี๋ยวดูต้องทำอะไรต่อนะผมทุกคน ตอนนี้ energy เรามันจะไม่พอ ทีแรกผมว่าไม่รู้นะ สับใหญ่เลย เหลือข้าวโพดอีก2เม็ดนี่นะ ปลูกให้หมดสิ จะเหลือไว้ทำไมอะ แล้วปลูกให้หมดก่อนนะผมทุกคน แล้วก็รอผลผลิตน่าจะประมาณนั้นนะ ไม่เห็นมีต้องรดน้ำเลย เหลืออีก3ต้นเนาะ เสร็จแล้วนะผมเนี่ยคือ ที่เราทำการปลูกไว้เนาะ มีสเต็งอะไรด้วยเนี่ย ผลผลิตเราต้องรอดูก่อนแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ เราก็ ทำได้เท่านี้แหละนะ เดี๋ยวรอปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าจะผลผลิตมัน จะใช้เวลายังไงไม่มีเวลาบอกนะครับ นี่แพลน คอ 8% ต่อวันซีด ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย น่าจะหมดละอันนี้ช็อป เหมือนเราซื้อเหรียญนะน่าจะประมาณนั้น ก็ของในตัวเราหมดแล้วเดี๋ยวผมพาทัวร์ใน พื้นที่แล้วกันนะว่า มันมีอะไรมั่งนะผมเดี๋ยวพาขึ้นไป นี่ก็จะเป็น NPC ชื่ออะไรนะเดอะ มายอเขาขายอะไรไม่รู้เนี่ย นะผมของขายเขา เราไปสะพานก็จะมีทางมูฟไปในป่าอีกทางนึงผมแต่เราต้องเสีย ใช้อะไร เสียนี้ ในการข้ามโซน ตรงนี้ Inventory คืออะไร เราจะต้องเสีย1อันนะผมมีเวลา เหมือน ชั่วโมงหนึ่งจะเพิ่ม อันหนึ่งหรือเปล่า อ๋อ Inventory คือตัวเราประมาณนั้นเนาะ อ๋อ Enter Confirm เฮ้ยออกไก่ เราตกใจนึกว่ามีไก่นึกว่าใช้จับไก่เนี่ยได้ ไก่ตัวโหลดของมัน เดี๋ยวเราเดินหากล่องหีบสมบัติแล้วกันเนาะ เพราะว่า Energy เพิ่มมาเหมือนกลับไปที่บ้าน แต่ทีเนี้ยเราจะต้องดูว่าเราจะกดแต่ละครั้งเนี่ยต้องระวังมากเลย เรื่องการกดเนี่ย เพราะว่า ต้องสังเกตดีๆหากล่องนะผม เพื่อประหยัดในการใช้ Energy นะ เพราะว่า เราเอา นี่เก็บ เจอกล้วย เจอกล้วย เก็บกล้วยไว้ในการเพิ่ม Energy นะผม เราเก็บเศษไม้ดีกว่านะ น่าจะแบบ ประหยัดเวลากว่า เอาไม้ไปแลกเมล็ด Energy หมดเร็วนะผม ต้นใหญ่ก็เปลืองพลังงานเรามาก เดี๋ยวเราเข้าไป เรื่อยๆแล้วกัน ดูว่าจะมีอะไรมั่งนะครับผม เราก็เก็บพวกเศษไม้แล้วกัน เพื่อที่จะไปแลกกับเมล็ดพันธุ์พืชของเราเนาะ เพื่อได้เมล็ดพันธุ์พืชเพิ่มมา ไม้เยอะครับตรงนี้ เราเก็บไม้ไปแลก ได้อยู่ เราต้องหาอย่างอื่นด้วย เดินไปก่อนแล้วกัน เผื่อมีลูกแอปเปิล แอปเปิลนี่ในการเพิ่ม energy นะครับ อะไรไหม เจอแบบ อะไรดีๆเหมือนเขาบ้างได้ไหม เห็นคนอื่นแม่งได้แว่นอย่างเงี้ย เราเปิดกล่องเปิดอะไรมานุ่นเจอแต่เมล็ด ข้ามน้ำได้ไหม อยากเล่นน้ำอ่ะ ดินนี่เอาไปแลกอะไรไม่เข้าใจ น่าจะเหมือนกัน หาทางอื่น มีอะไรต่อ ตอนแรกเรานึกว่า energy หมด คือว่าหมดแล้วหมดเลยเนาะ ก็ กลับไปบ้านมันก็ energy เพิ่มก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้หมดแล้ว กล่องอะไร โอ้ ไม่มีอะไรได้ดีๆกับเขาเลย น้ำตาจะไหลครับท่านผู้ชม เราลงไปข้างล่างบ้างดีกว่าเนาะ ลงไปด้านล่างดู คนอื่นเขาได้แว่นตากันนะผม เรานี่ เป็น ผลไม้อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราพาไปทัวร์ดู NPC ตัวอื่นมั่ง นี้ NPC ผู้หญิงนะผม ชื่ออะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย มาอะไรเนี่ย ดาดาอะไรไม่รู้ เขาขายอะไรอะ พวก เหมือนขายก๋วยเตี๋ยวนะผม นี้ร้านเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคน ไปดูคนอื่น มีใครอีกไหม อันนี้คือ พรายเหรอ เขาขายอะไรวะ อ๋อ ขายเมล็ดพันธุ์ ขายเม็ด อะไรนะ มะเขือเทศ ไม่ใช่เมล็ดดิ คือว่าเอาไว้กินเลยเนี่ย เอาไปเพิ่ม energy นะ พวกมะเขือเทศ พวกข้าวโพด อะไรอย่างเงี้ย ผักกาด กะหล่ำ กะหล่ำ นี่กะหล่ำ คือที่เรา ต้องเอา ต้นไม้ เอาอะไรมาแลกนะผม ดินเรื่องเรามองไม่เห็นนะ หินนะ อ๋อ อันนี้ใช้หินกับไม้ เรามีไม้อะ15 แต่หินนะมีแค่2 ทีเนี้ยเดี๋ยวเรา เพิ่ม energy เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ไปเอาเก็บไม้เหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยวเราพาทัวร์ก่อน ว่า พื้นที่ตอนเนี้ยในเกมของMorning Village อะไรเนี่ย จะ แล้วผลไม้เรามันจะโตตอนไหนวะเนี่ย ขอกดดูก่อนนะ ต้องกดสเต็งป่ะ ขอลองดิ No stem กดอะไรไม่ได้ รอบ อ๋อ นี่ไง พืชพันธุ์เราโตแล้ว นี่ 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 ทุกคน นี่ ผมว่านี่ขึ้นมาแล้ว 47 ชั่วโมงเลยเหรอ ใช่ป่าวะเนี่ย รอผมรออย่างเดียว ถ้าเก็บพืชพันธุ์ได้คงเขาน่าจะมีบอกเนาะ เดี๋ยวเราพาไปทัวร์ก่อน นี่ข้างบ้านเรามีกังหันด้วยนะทุกคน เราจะพาขึ้นไปทางด้านขวา ทางนี้ก็ไม่มีอะไร โล่ง พาทัวร์ทางนี้ไปไหนเนี่ย ต้องเสีย ไอหินพลังหินอะไรเนี่ยเหมือนออกจากนอกพื้นที่เราเนาะ เหมือนออกนอกจากโซนปลอดภัยของเรามันจะต้องใช้นะ ไปมันก็ดีได้ของอ่ะก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน จะไปไงทีนี้ ไปได้ไหมเนี่ย โอ้เข้าป่าลึกด้วย มีอะไรไหมเนี่ย เจอเสือเสือไหมเนี่ย ไม่เจอหีบเจอเหิบอะไรเขาบ้างเลยนะทุกคนนะ เห็นไหม เดินไป เก็บขอนไม้ก่อนไหนๆมานะ เก็บขอนไม้ไปตัดต้นใหญ่ไม่ได้เปลือง เอเนจีมากนะผมต้นใหญ่ ลองดูตัดต้นใหญ่นะจะหมดเอเนจีเท่าไหร่2 ที 3 ที3 ที 3 ต้น แล้วก็เฉาะนี้ทีเดียวดีกว่าต้นเดียว ต้นละที เฮ้ยดอกสีฟ้าคืออะไรวะ เฮ้ยได้ดอกไม้สีฟ้ามาด้วยทุกคน คืออะไรเนี่ยขออนุญาตดู บูเฮิร์บ ต้นไม้สีฟ้า มีกล่องด้วย ขอแว่นได้ไหมโอ้โหน้ำตาจะไหล ให้แต่กิ่งไม้กูงามไส้ นี่เราก็รอหน่อย น่าจะ drop เรื่อยๆนะแต่เราต้องพยายามเดินดูครับผม ว่าตรงนี้ drop มันก็หมดแล้วนะ ไม่มีที่ไปแล้ว ลองไปใหม่ ลองกด stay ดิ stay คืออยู่ต่อ ออกไป ทางนี้ไม่มีอะไรนะผมของน้อยมากเลยไปด้านบนดีกว่า หมดละไม่มีอะไรแล้วผมทุกคน กลับบ้านเรา ไป ขอดูต้นนี้อีกทีนึง รีวอร์ดคอปเดย์ เก็บผลผลิตเลยเหรอ ใช่ปะเนี่ย อย่าบอกนะเก็บผลผลิตเลยอะ ตายตาย ขอไปกดนะว่าผมทุกคน อ๋อ เก็บเร็ว น่าเราปล่อยให้โตสักพักหนึ่งมั้งครับ ดูท่าทาง เราไปเก็บไม้ต่อดีกว่า เผื่อไปได้ของดีๆเขามั่ง เขาได้ของกันเยอะมากแล้ว โอเคนะผมหลังจากที่พาทัวร์แล้วก็ปลูกพืชพันธุ์แล้วนะผมก็ จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ มาดูตอนพืชผลผลิตของผมโตแล้ว แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีนะผมว่า มันเล่นยังไงนะ การเล่นอะไรยังไงเงี้ย ก็จะงงๆนิดนึงนะ เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผม เดี๋ยวเรามา ต่อกัน EP ต่อไปนะผมกับ Morning Moon นะผม ของเขิงหายไปหมดเลย ไม่มีเขาเลยครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยวเรารอดู การเก็บผลผลิตของเราอีกทีนึงแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ อุ๊ย เจอกล่อง เจอกล่อง